วันนี้จะให้ดูพระสูตรในเรื่องของความน้อมไป ถ้าความน้อมไปมีการมาการไปจะมี เหมือนกับเวลาเรานั่งสมาธิเมื่อสักครู่เนี้ย นั่นน่ะเราจะเห็นว่า จิตเหมือนจะมีการมาการไป การมาการไปเราจะรู้สึกแบบนั้น นั่นหมายถึงการที่มันมีการน้อมไปเนี่ยมันมีเกิดขึ้น การน้อมไปก็คือการที่ มโนเนี่ย เป็นลักษณะที่เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งเข้าไปหาฉาก และเมื่อมีการกระทบ ก็เกิดกิริยาที่รู้แจ้งขึ้นคือเกิดรัศมีขึ้น หรือเกิดวิญญาณ สัตว์จะรู้สึก ถึงลักษณะของการมาการไป แล้วพอวิญญาณ มีการเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้วจางคลายระดับ หมดไปแล้ว สัตว์ก็ต้องมายึดมโนดวงใหม่มโนก็มีอาการโน้มไปอีก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความหวั่นไหว ความหวั่นไหวเกิดจากการที่เราเนี่ย มีอุปทาน ความยึด ในขันธ์ทั้งห้าซึ่งความยึดก็คือความพอใจ ฉันทราคะ ซึ่งทั้งหมดมันมีเพราะว่าไม่รู้ เพราะอวิชชา จึงทำให้มีความพอใจ มีการเข้าไปยึด พอจับยึดมโนมโนโน้มไปเหมือนแสง เราจึงรู้สึกว่า มีการมาการไปการเคลื่อน พอมโน กระทบเกิดวิญญาณวิญญาณ เจริญงอกงามและจางคลายและดับ แล้วเกาะใหม่ อารมณ์จะเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอดเวลา เราจะรู้สึกว่าจิตมีการเปลี่ยนการรับรู้อยู่เรื่อยๆแต่ก็เหมือนเป็นตัวเดียวกัน เพราะมันละเอียดเนียน แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นคนละตัวกัน มโนก็เป็นอนัตตาวิญญาณก็เป็นอนัตตานะ จิตก็มีการเกิดการดับ เป็นอนัตตามีตัวตนชั่วคราวเหมือนกัน ไม่มีสิ่งที่เกิดแล้วอยู่ถาวรไม่มี สิ่งที่เกิด จะมีการดับ เป็นของมีชั่วคราว แต่ผู้ที่มีญาณทัศนะที่ไปไม่สุด ก็จะเห็นสิ่งที่เกิด ที่มีอายุยืนยาวเนี่ย <coughs> แล้วยังไม่ตายส่วนตัวเขาตายก่อน เขาเลยคิดว่าสิ่งที่เกิดเนี่ย เที่ยงแท้ถาวรเนี่ยมันมี เราก็ไปเห็น ผู้ที่ ยังไม่กระทำกาละ เนื่องจากอายุเขายืนยาวมาก แต่ตัวเองเนี่ยกระทำกาละลงก่อน ก็เลยคิดว่า ตัวตนที่เที่ยงแท้ถาวรเนี่ยมีอันนี้จะให้ดู แต่ละที่ที่แปลนะ จะเห็นว่าที่พระองค์บอกว่า นติยา นติยาอสติ อาคติคตินโหติ ถ้าการน้อมไปไม่มีเนี่ยการมาการไปก็จะไม่มีอาคติคติยาอสติ จุตูปปาโตนโหติ และถ้าการมาการไปไม่มีเนี่ยตายและเกิดก็จะไม่มี เห็นมีบางคนถามว่าละตินะ เรื่องของระติ ไม่มีในตรงนี้นะ ในฉบับสยามรัฐใช้คำว่านติ นะนติหมายถึงการน้อมไป ถ้านติยาสติถ้าการน้อมไปมีนติยาสติคือน้อมไปมี อาคติคติโหติ มาและไปจะมีแต่ถ้านติยาอสติ น้อมไปไม่มีเนี่ยอาคติคติ ก็จะนโหติ นะ มาไปก็จะไม่มี แล้วก็เหตุปัจจัยต่อมาถ้า อาคติ คติยาอสติ จุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีเนี่ยตายเกิดก็จะไม่มี แต่ถ้ามาไป การมาการไปมีอาคติคติ นะยาเนี่ยสติเนี่ย จุตูปปาโตก็โหติ ตายเกิดก็จะมี ดังนั้น ทำยังไงไม่ให้มีการมาการไปเพื่อไม่ให้มีตายและเกิด จุตูปปาโตเนี่ยมาจากจุติกับอุปาตะ อุปาตะอุบัติก็คือเกิด จุติก็คือการตายหรือการเคลื่อน อยู่ในจิตเราทั้งนั้นนะที่เรานั่งเจริญอานาปานสติเมื่อสักครู่นี้ เราจะเห็นถึงการมาการไปทำยังไงจะไม่ให้มีมามีไปมีการเคลื่อน ความรู้สึกมาไปเนี่ย ในความจริงเนี่ยมันไม่ได้มาไม่ได้ไป แต่ธรรมชาติอันหนึ่งเนี่ย ดับธรรมชาติอันหนึ่งเกิดธรรมชาติอันหนึ่งดับธรรมชาติอันหนึ่งเกิด ในขณะที่มันโน้มไปในส่วนของมโน ที่โน้มไปเหมือนแสงแต่ตรงนั้นเนี่ยคือยังไม่ดับ พอเกิดวิญญาณกิริยาที่รู้แจ้งเกิดเป็นจิตต่อมา จางคลายและดับ อันเนี้ยมันจะดับจากอารมณ์หนึ่งไปแล้ว แล้วก็เกาะมโนอันใหม่มโนอันใหม่โน้มไปสู่ อารมณ์ใหม่ความรู้ใหม่ จึงรู้สึกว่าเดิมที่เคยรู้ลมหายใจ เปลี่ยนไปรับรู้อารมณ์อันใหม่ เช่นความคิดอดีตบ้างความคิดอนาคตบ้าง หรือสุขทุกข์บ้าง ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนองค์ความรู้เนี่ยที่เคยรู้ตรงนี้ไปรู้ตรงนั้น เคยรู้ตรงนั้นมารู้ตรงนี้ ลักษณะนี้เลยเหมือนกับการมาการไป พระองค์จึงบอกว่าขณะที่มีมามีไปเนี่ยจะมีตายมีเกิด คือจิตที่รู้อารมณ์หนึ่งเนี่ยจะดับก่อน จางคลายหมดไปละ แล้วก็ จิตดวงใหม่ก็จะเกิด ในอารมณ์ใหม่ต่อไป ซึ่งก่อนจะมีจิตก็ต้องเป็นมโนก่อนโน้มไปกระทบเกิดวิญญาณ แล้วเจริญงอกงามไปบุญก็เรียกว่าจิต วิญญาณปรากฏนะก็คือจิตเกิด จิตเกิดเมื่อวิญญาณปรากฏ นะ แล้วก็ผูกติดอารมณ์ต่อไป ซึ่งกระบวนการพวกนี้พระองค์ได้ทรงอธิบายไว้ทั้งหมด ทำยังไงไม่ให้มันมีมามีไปมีการเคลื่อนก็คือกลับมาอยู่อารมณ์อันเดียว ดังนั้นพระองค์จึงให้เราอยู่กับลมหายใจอยู่ตลอด นะ การอยู่กับลมหายใจก็คือการอยู่กับฐานฐานหนึ่ง นะคือรูป อยู่กับที่ตั้งวิญญาณอันเดียว ก็คือรูปหรือกายของเรา แล้วพยายามทิ้งอารมณ์ที่เหลือคือเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ทิ้งสามอารมณ์ที่เหลือ นิสัยในการอยู่ ในอารมณ์อันเดียวก็จะถูกฝึก ถูกทำให้มีขึ้นมากขึ้น พอเราสร้างนิสัยอันเนี้ย อันนี้ก็คือนิสัยในลักษณะ ของการที่เรา จะละการแสวงหาซึ่งภพ ที่ตั้งมันมีสี่ มันก็สร้างภพไปเรื่อยสร้างภพไปเรื่อยนะ ทำยังไงจะให้ มีการสร้างภพเนี่ยน้อยที่สุดก็คือให้เหลืออันเดียว พอเหลืออันเดียวที่เดียว นั่นคือภวตัณหาก็ถูกเผาลน ถูกเผาไปถูกทำให้จางคลายไป ตัณหขยะตัณหขยา ตัณหาสิ้นไปตัณหาในส่วนไหนตัณหาในส่วนของการสร้างภพการได้มาซึ่งภพ ภวตัณหาหรือภวปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้ตัวเนี้ย มันจะถูก เผาถูกละถูกวางไป หรือทำให้จางคลายไปสิ้นไปหมดไป ถ้าภวตัณหาหมดได้เมื่อไหร่ ที่เกิดใหม่ก็จะไม่มี ที่เกิดใหม่ก็จะไม่มี นี่จึงเป็นเหตุให้ทำไมพระองค์จึงให้เราเนี่ย พยายาม เจริญอานาปานสติให้มากคือเอาจิตมาอยู่กับกายให้มาก เพื่อให้ความอยากที่จะ นำไปสู่ภพ ในการได้มาซึ่งภพ มันหมดไป ซึ่งเป็นความอยากที่เป็นส่วนละเอียด นะเป็นสังโยชน์เบื้องสูง พระองค์จึงบอกว่าภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้เนี่ยเป็นสังโยชน์เบื้องสูง และพอได้มาซึ่งอารมณ์แล้วก็ผูกติดไป อาการผูกติดหรืออาการเจริญงอกงาม ในอารมณ์นั้นๆเนี่ย ก็เป็นสังโยชน์เบื้องสูง เป็นอาการผูกติดเฉยๆ ซึ่งอาการผูกติดเนี่ย มันมีทั้งผูกติดกับเนื้อหาที่ดีเนื้อหาที่ไม่ดี เนื้อหาที่ดีก็คือผูกติดกับกุศล นะ เนื้อหาที่ไม่ดีก็คือผูกติดกับอกุศล นะ กุศลธรรมอกุศลธรรมเนี่ย เมื่อมันผูกติดไปเนี่ยทำให้การเกิดยังมี เมื่อการเกิดมีชรามรณะก็มี ดังนั้นเราก็กลับมาแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคือความอยากในการที่จะ นำไปสู่ภพ ดังนั้นถ้าความอยากในการนำไปสู่ภพเนี่ยถูกเผาลนหมดไป นะ ภพก็ไม่มีพอภพไม่มีชาติก็ไม่มี คือที่ตั้งวิญญาณไม่มีการเจริญงอกงามไพบูลย์ของวิญญาณในอารมณ์นั้นในที่ตั้งนั้นก็จะไม่มี เมื่อการเจริญงอกงามไม่มีหรือคือชาติไม่มีเนี่ย ชรามรณะก็จะไม่มี เพราะชรามรณะ เกิดจากเหตุคือชาติ ชรามรณะ เป็นปฏิจจสมุปปาโท นะ เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมมา เป็นธรรมที่อาศัยเหตุในการเกิด ชรามรณะ เกิดจากเหตุคือชาติ ถ้าชาติไม่มีชรามรณะก็จะไม่มี ความแก่ความตาย มาจากเกิด เพราะมีเกิดจึงมีแก่ มีตาย นะเพราะมีเกิดจึงมีเสื่อมมีดับ เราจึงพยายาม ละการเกิด การจะละการเกิดก็ให้ละ ที่ตั้งของการเกิดสถานที่ที่ทำให้มันเกิดขึ้น นั่นคือภพนั่นเอง ดังนั้นเมื่อ วิญญาณมีที่ตั้ง พระองค์จึงให้เราละที่ตั้งคือละภพนั้นเสีย รีบละรีบทิ้ง ไถ่ถอนนะพระองค์บอกว่าไถ่ถอนบรรเทา ทำให้สิ้นสุดไป ทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่งอารมณ์เหล่านั้นก็คือซึ่งที่ตั้ง ของวิญญาณเหล่านั้น ถ้าถ่ายถอนหมด ก็คือหลุดพ้นแต่ถ้าถ่ายถอนยังไม่หมดก็คือเราก็เอามาตั้งในอารมณ์อันเดียวก่อน สี่อารมณ์ ให้มันอยู่ในอารมณ์อันเดียว นะ เราละอีกสามตัวที่เหลือ พอเราฝึกชำนาญในการละสามตัวที่เหลือซึ่งเป็นนามธรรม เมื่อรูปแตกทำลาย การจะเข้าไปเกาะในนามธรรมอีกสามตัวก็จะไม่มีขึ้นพอไม่มีเท่ากับภพดับที่ตั้งวิญญาณก็ดับ เมื่อที่ตั้งวิญญาณไม่มีวิญญาณก็ไม่ปรากฏ เมื่อวิญญาณไม่ปรากฏ พระองค์บอกนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ เพราะวิญญาณไม่มีนามรูปก็ไม่มีนามรูปไม่มีวิญญาณไม่มี ที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปที่นั่นก็ไม่มีชาติชรามรณะ พระองค์ก็บอกนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์คือการแตกสลาย ดังนั้นการแตกสลายก็จะไม่มี เสื่อมไม่มีเกิดไม่มี ที่ที่ให้เกิดก็ไม่มี ดังนั้นอันนี้ก็ให้เรา เข้าใจ นะว่าที่เราฝึกกันมาเนี่ยก็เพื่ออย่างนี้ นี่ก็คือพระสูตรในประเด็นนี้นี่ก็เทียบเคียงให้กับ ฉบับหลวงฉบับมหาจุฬาฉบับเฉลิมพระเกียรติให้เราทราบการแปล ของแต่ละที่ว่าแปลว่าอย่างไร ส่วนฉบับสยามรัฐที่เป็นบาลี จะมี ฉบับเดียว ซึ่งจะใช้คำว่านติ หรือนติยาอสติ ถ้านติก็คือโน้มไป นติ โหติโน้มไปมี ถ้านติ อสติก็คือโน้มไปไม่มี ถ้าจะให้เราพิจารณาอีกคำหนึ่งก็คือ เดี๋ยวไว้ เพิ่มเติมในคราวหน้าเรื่องของ ภวะ นะ ภวะตัณหา กับ วิภวะ ตัณหา ซึ่งพระเจ้ามีหัวข้อไว้แต่พระองค์เนี่ย ตรัสแค่เรื่องของภวตัณหาตัวเดียว นะ เพราะเหตุทั้งหมดมันมาจากภพทั้งสิ้น แต่ผู้ที่สามารถ หยุดตัวเองได้ในส่วนของลำแสงเนี่ย นะ แล้วไปไม่ถึงภพเนี่ยไปไม่ถึงผืนนาเนี่ย ซึ่งเขาคิดว่า สภาวะเนี่ยเที่ยงแท้ นะ เขาคิดไปว่าสภาวะนี้เที่ยง ซึ่งเขาไม่เห็น การออกมาการเข้าไป ว่าตรงเนี้ยมันยังมี การเกิดดับอยู่ นะ ตรงเนี้ยยังเกิดดับ ดังนั้นตรงเนี้ยยังไม่ใช่ ดังนั้นที่ใช่เนี่ยมันอยู่ฝั่งหนึ่งคืออชาตังนะ หรือคืออสังขตะ นะ อันเนี้ย แต่คนที่ได้สมาธิ ระดับนี้ นะจะคิดว่าตรงนี้เที่ยงแท้ ก็เลยเป็นผู้ที่พยายามที่จะ ไม่ให้มีภพ นะ ไม่น้อมเข้ามาสู่ภพ ความอยากตรงนี้ก็เลย ต้องละอีกเช่นกัน นะวิภวตัณหาก็ต้องละภวตัณหาก็ต้องละ นะ แต่พงจะลงรายละเอียดตรงนี้ตรงนี้ไม่มีการลงรายละเอียด นะ วิภวตัณหาไม่ลงรายละเอียด ว่าคนที่จะ ดูและคนที่จะทำ หยุดตัวเองได้ในจุดตรงนี้อย่างคือพวกสัญญาเวทิตนิโรธเนี่ยก็ น้อยมากยากมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกภูตสัตว์ทั้งสิ้นนะ การได้มาซึ่งภพคือภวะเนี่ยก็คือความเป็นภูตะนะภูตะ ภูตสัตว์ ก็คือเนี่ย ภูตัสสะนะ ได้ความเป็นนะหรือการได้ภพได้ผืนนา ตรงข้ามก็คืออภูตัง นะ ไว้เดี๋ยวเราลงรายละเอียดตรงนี้ เพิ่มเติมอีกทีนะในคราวถัดไปนะ สำหรับ วันนี้ก็ฝากข้อธรรมไว้ เพียงเท่านี้นะเกี่ยวกับเรื่องการมาการไป การมาการไปความโน้มไปการมาการไป ก็พยายามฝึก ในจิตของเรานะไม่ให้มีการมาการไป นะเพราะถ้าจิตของเรายังมีการมาการไปนั่นคือ มันก็ยังมีการเกิดแก่เจ็บตาย นะมี สถานที่มีอารมณ์ให้ไปเกิดให้ไปตั้งอาศัย การเกิดของเราก็จะมีอยู่ต่อไปเรื่อยๆไม่จบ ดังนั้นการจะ จบการเกิดได้ก็คือต้องเข้าไปดับเหตุ มีสถานที่เกิดเมื่อใดมีที่ตั้งวิญญาณเมื่อใดให้รีบละรีบทิ้ง จึง เป็นเรื่องของการละนันทิ การละนันทิให้ไวให้เร็วที่สุด แล้วกลับมาตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ เพราะกายเรายังไม่ตายยังต้องดำรงต่อไป นะ ขณะที่ดำรงต่อไปก็คือฝึกให้เกิดความชำนาญ เพื่อที่จะ ต่อสู้เวลา กายแตกทำลายนะ การที่จะ ไปสู่ภพใหม่มันจะได้ไม่มีขึ้นไม่เกิดขึ้น เมื่อการไปสู่ภพใหม่ไม่มีชาติใหม่หรือชาติ การเกิดใหม่ก็จะไม่มี นะเมื่อชาติไม่มีชรามรณะก็จะไม่มี นะนี่ก็คือเหตุปัจจัยที่มัน อาศัยกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะ